นายหน้าสายบอกโปรโมชั่น บอกราคาบอกโปรโดนละเมิดไหมไปดูกันนายหน้าสายบอกโปรเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะได้โดนรับการแจ้งเตือนจาก TikTok แบบนี้ ต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่ะ TikTok เนี่ยจะมีความเข้มงวดกับครีเอเตอร์มากยิ่งขึ้นนายหน้าสายบอกโปรเนี่ยก็จะรู้สึกแบบร้อนๆหนาวๆอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะสำหรับนายหน้าสายบอกโปรโมชั่นต่างๆ ให้ทำแบบนี้ค่ะหนึ่งใส่ข้อความแล้วก็พูดอย่างชัดเจนไปเลย ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเมื่อโปรโมชั่นมีการสิ้นสุดลง ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลา flash sale หรืออาจจะพูดว่าหมด flash sale ปุ๊บราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้น ข้อความเหล่านี้สามารถพูดออกไปเลยในหน้าคลิปก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นข้อความในคลิปวิดีโอก็ได้ค่ะ สอง การระบุช่วงเวลาอย่างชัดเจน เช่นโปรโมชั่นนี้สำหรับ สองจุดสอง เท่านั้น หรือเราจะสามารถระบุเริ่มโปรวันไหนเวลาไหน แล้วสิ้นสุดโปรวันไหนเวลาไหนก็ได้ค่ะ สาม การใช้บอกโปรแบบคำพูดกว้างๆ เช่นนะ เช่นนะที่เขาทำกันก็คือแบบว่างบราคาหลักสิบไม่เกิน สอง แบงค์แดง หนึ่ง ใบเทามีทอนอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นายหน้าคนไหนมีการปรับตัวเท่ากับรอดค่ะ ฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ บาย
shopgenix mcn.